ได้ข้าวโพดข้าวเหนียวมานะทุกคนดูนี่ฝักสวยๆนี่ จะมาต้ม งามให้ ดู เต็มทุกฝัก งาม หาซื้อยากแล้วทุกคนเนี่ย ไปเจอเนี่ย ไปต้มสิเฮ็ดหยังเบิ่งกันเด้อค่ะ นี่ ปอกออกจักหน่อยนี่ ถ้าเอาไปต้มมึงดูมิแต่ กำลังดีนะทุกคนนี่ จะเอาไปต้มกันเลยจ้า มา นี่ ตั้งหม้อได้แล้วค่ะ ใส่เกลือไปแล้วเด้อทุกคน จัดไปเลยจ้า นี่ ต้มไปเลย นานๆจะได้นะทุกคนนะ มันบ่ได้หาได้ง่ายๆนะเนี่ย นี่ นี่ต้มไข่น้ำ สิเฮ็ดตำข้าวโพดใส่ไข่ต้มเด้อทุกคน อ่ะ นี่ดูทุกคน ใส่เกลือไปแล้วนะนี่ ได้แล้วแหละ จักสามฝักพอนะ เฮากินคนเดียวจ้ะ มักสีใด อืม นี่ โอเค ได้แล้วจ้า เดี๋ยวเตรียม ตำกันเลยนะจ๊ะ อืม เริ่ม พริก เฮ็ดผู้เดียว วันนี้ว่าจะชวนคุณยายมาด้วยแหละ แต่ คุณยายเพิ่นบ่ว่างเด้อ อ่ะตำพริกก่อนทุกคน ได้ไหมให้ดูนะ นี่ ได้พริกแล้วทุกคนนี่ อ่ะ ดู ใส่ไปเลยจ้า เลย ก็ตามด้วย นี่ พริก ใส่เครื่องลงไปให้หมดทุกอย่าง นี่ผงนัวก็ใส่ไป ไป เอออย่าลืม น้ำปลาร้า อืมใส่เข้าไป ปลา ตามใจชอบนะทุกคน ตามใจชอบเลย นี่ หาคน นี่ แปลว่า <laughs> เอาจัดจ้านเลยนะเนี่ย ความจัดจ้านเสร็จปุ๊บ มะนาวค่ะ มะนาว เขือเทศ หั่นใส่เข้าไป นี่ สิส่วนยายมาแล้วแหละ ยายเขาไม่ว่างนะจ๊ะ ซุปเปอร์สตาร์ของเรา มะนาวจ้ะ อืม อย่าลืม บีบ นี่ เห็นแล้วก็ เป็นตะเปรี้ยวบ่ทุกคน นี่ อ่ะ บีบลงไปจ้ะ แล้วเราก็มาเขาก็ฝานใส่ไปน้ำเด้อ นี่ ฝานใส่ไปด้วยเลยจ้ะ นี่ ผู้ใดมักเปรี้ยว จัดไป นี่ เอา เมื่อยยังละเฮ้ย <laughs> เมื่อยเฮ็ดผู้เดียว นี่ บ่ต่ำจ้ะ จะย่ำ นี่เลย เอาแบบนี้โอ้ พริกเฮีย อ่ะ ว่างซะก่อน อยากซิมจังหน่อยกันนะ ได้ไหม อืม จวด อืม ดีอยู่นะ อืม โอ้ ดี อ่า หั่นใส่เลยทุกคนเนี่ย เอาสูงๆบ่ นี่ไปวางไว้ตรงนี้ก่อนเนาะ นี่อ่ะ จะได้เห็น นะ ง่ายดีไหม อืม ปาดใส่เลยจ้า อืม โอ้ยเผ็ด ห่อนน้ำ เผ็ดเองจ้า ตำเองเผ็ดเองจ้า แล้วแต่เลย เผ็ดแห้ง วางนี่ ทำเองเผ็ดเองนะจ๊ะทุกคนนี่ <laughs> คุณลุงตามขนม โอ้ยเผ็ด ใส่สองหน่วยกับพ่อหรือเปล่าวะเนี่ย สองฝักหรือเปล่าทุกคน หวานน้ำนั่นเนี่ย ข้าวโพดข้าวเหนียวนี่หายากนะ มันบ่ค่อยมี มื้อนี้ไปซื้อ เอ่อ ซื้อไก่ให้คุณชาย คุณชายเทส ก็เลยได้มานะทุกคน เขามาขาย อยู่ข้างหน้าก็เลยซื้อเอา นี่ ทุกคนดู อืม นี่ แบบนี้เลยจ้ะ นะ นี่ ยั่วๆ บื้อ เป็นตะกินให้ อืม เสร็จต่อด้วยอะไรดี ไข่ใช่ไหมจ๊ะ อืม ใส่ไข่ไปเลย นี่ นี่ ปัดใส่ไปเลยจ้ะ เฮ็ดกินเอง บ่ต้องไปซีเรียส นี่ เขาใส่ไข่เค็ม เขาใส่ไข่ต้มนะ <laughs> นี่ จบนะทุกคน นี่ คน บื้อ นี่ ได้ที่แล้วนี่ ได้ที่ได้ทางแล้ว นี่ ทุกคนดู โอเค เดี๋ยวดูตอนกินเลยค่ะ กินให้ดูนะคะ เรียบร้อยก็เทใส่จานเลยนะคะ นี่ จวดไปเลยจ้า นี่ ใส่ไปเลยค่ะ นี่ ตามด้วย โรยเข้าไปนี่ อู้ เดี๋ยวจะกินให้เบิ่งนะจ้า ให้เบิ่งซูมให้เบิ่งตะกอนบุย เป็นตะกินให้ โอเค เดี๋ยวถ่าเบิ่งตอนกินเลยจ้า มา ถึงเวลากิน นี่ทุกคนดู กินให้เบิ่งเด้อ ไข่กับข้าวโพด จุ้ง อืม แซ่บเวอร์ ข้าวโพดคือดี อืม อืม อร่อยนะ แบบ เคยกินแต่กับไข่เค็มนี่ ไข่ ไข่ต้มก็ได้ อืม อืม ดี อร่อยมากทุกคน บ๊ายบาย